ช่วงหน้าเรากลับมาตะลุยกองถ่ายนะครับ วันนี้เป็นละครใหม่ด้วยครับ รอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะครับ และรอยฝันตะวันเดือด ส่วนเก็บตกวันนี้ก็มีเหมือนเคยนะครับ สักครู่กลับมาครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดซึ่งยกกองพาทีมงานและนักแสดงบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถ่ายทำกันถึงประเทศญี่ปุ่น โดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันแรกนั้นเป็นฉากการเจอหน้ากันครั้งแรกของสองพระนาง nadech และ yaya ซึ่งการเข้าฉากด้วยกันของสองคนนี้ก็ไร้ปัญหาใดๆเพราะทั้งคู่ต่างสนิทสนมและรักใคร่กันเป็นอย่างดี
โบ โบขอไหว้
พ่อบ้าง
เจอกันวันแรกค่ะ
ไปไงบ้าง
คุณชิมไปแล้วสิ
ติกมาด้วยลูก
ช่วยซับเหงื่อ ไม่เป็นขีด อุบัติเหตุโอ้
เป็นรอยรอยเล็บ
ไหนพอเกิดอะไรขึ้นเอ้า ทำไมอ่ะ หัวหัวหัว
น้องหน้าผมโถส้วมฮะ แล้วกดชักโครกกะว่าให้ลงตัวไปแต่ไม่ลงครับ
ให้คุณพระช่วยให้เจอกันวันแรกก็จะจับน้องหมกชักโครกญี่ปุ่นซะแล้ว เอ๊ะแล้วอย่างนี้หนูจะรอดจะถึงวันสุดท้ายไหมคะอย่าอย่า
ไม่รอดหรอก ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ได้รู้ถึงปณิธานและเจตนาของ nadech อย่างชัดเจนแล้ว yaya นางเอกผู้ไม่ยอมแพ้จึงอยู่เฉยต่อไปไม่ได้
นายโดนแน่ nadech เบียร์
ไป
ให้มันลงอย่างนี้
ไป
ให้มันลงอย่างนี้
บีบคอบีบคอดิบีบคอ
จับคอไว้ได้เลยกันได้นะเออนี่แก นี่น้องจัดเต็มขนาดนี้
แอะ โดย yaya พยายามที่จะเอาคืน nadech แต่ดูมันว่า มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองตลอดเลยนะคะคุณนะอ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 ัง คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าทั้งคู่ดูจะเป็นคู่กัดที่อยู่ด้วยกันทีไรเป็นต้องแกล้งกันตลอดแต่ทั้งคู่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือ ความสุขสน
โอ้ยสวย โอ้นี่เขาซื้อกับนี่นะติ
คุณพระช่วย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ๊ะ nadech คะ รบกวนช่วยอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งนิ่งๆเถอะค่ะ เจ๊ละเป็นห่วงสวัสดิภาพของหนู เจงเจง
หัวใจสิวาย ใจสิวาย